เราก็มานี่เลยครับตำส้มตำกินครับ นั่งนั่งอยู่ก็อยากกินครับ นี่ได้เบิ้งพริกครับมาเบิ้งพริกนี่ ตำ น่าจะเผ็ดอยู่เด้อ เอาอีก อืม โอ้ย โอ้ยเสียงยังมาแปะแปะ นี่สูตรผมเลยครับสูตรสูตรใครสูตรมัน ผงนัว บายบายเออนี่ละประมาณนี้ มะนาวใส่มีดเพิ่นมี โอ้ย ใส่หมดเลย เปรี้ยวอยู่นะ เอาลืมเปิด อ่าน้ำปลา น้ำตาลก็บอกไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะอร่อย นี่ครับ
คือมงของเปิดเบิ่งที่เลยล่ะ
โอ้ยนี่ไง
มันที่ได้เห็น
ใส่ชูรสหลายๆบ่ อ่ามีคนสั่งบอกใส่ชูรสหลายๆนี่ นี่ก็มะเขือเทศนะครับ หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นก็ใส่ไปเลย สามสิบสามดู อืม ออกอยู่ป้าออกอยู่ นี่ครับ ของแซ่บมันอยู่บางนี้ครับนี่ไง สองช้อนพอเฮ้ยเฮ้ยคือว่าวันนี้ ใส่ระบักฮุงเพิ่น บ่แซ่บไปอยู่ที่คนกินได้ป่ะนี่โอ้ มา นี่คือหลายแต่มึงสิตักมือเจ้าของ อ่ะ คิดเอาเด้อราคา อืมผมไปเคี้ยวใบกระท่อมมันจะรู้รสชาติไหมเนี่ย
เช้าเดินมาชิม
ไม่น่าไปเคี้ยวก่อนเลย ไปว่าว่างใส่ วางนี่เนาะ นี่เด้อมานี่เทใส่ นี่ครับผักเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็บอกถาดมันรั่วอยู่ตรงไหนไม่รู้ อืมเดี๋ยวเอาบอกก่อน มา นี่เลยครับ ครับ โอเค จะไปกินแบบนี้ กดเลยครับ กด stop เลย เอาข้าวปุ้นแน่ๆ